โอ้เหยียบยังไงหัวหน้าเอ้ย คุณตนบปลือบดสุดๆงอๆหมดเลย โอ้ไงปุ๊บพี่น้องเอ้ยไปเกียรติของโอ้สะเกิดกับดาบนะ แซงหน้าหลายโหดนะโอ้แซงหน้าหลายโหด ตั้งตัวไปแล้วผม นี่พี่น้องก็จับตาดู โอ้ ออกแล้วพี่น้องออกแล้ว ฮึม นี่ แค่สะกิดก็ออกแล้วครับ สะกิดนิดเดียวครับผม ออกแล้วพี่น้อง เป็นไรวะเนี่ย งวยบึ้มบ่ จวดจ้าดฟาดบึ้ม ทีนี้ก็จะเป็นการตักโคนฮะ ตักโคนไปให้เจ้าของที่ครับผมงานฟรี เงาะเงาะ ต้นกระเดาครับผม เนื้อหัวหน้าคอยนอนเนาะ ก็บักอัดทางเลยมันเนี่ย เงียงวะ ก็กิ่งไม้ออกจากทางรถ10 ล้อวิ่งครับผม มันอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ อาจจะสั่นๆหน่อย เพราะว่าไม่มีไม้กันสั่นครับคนอื่นเขา ไม่มีตังค์นะช่วงนี้ ช่างตัวรู้เรื่องไหมเนี่ย เดี๋ยวจะห่างไหม งองอ โอ้คนแล้วครับพี่น้องเฮ้ย เริ่มบึ้งแล้วเริ่มบึ้งแล้ว ช่างตัวไม่รู้เรื่องแล้ว ไม่ออกจากทางรถก่อน ดันเจ้าหุยคณาไปเลยครับ นี่เป็นไงพี่น้อง คุณปู่ยังไหว วางวาง เฮ้ยอัดมันเต็มแล้วนะอัดออกมาหน่อยเนี่ย
อัดเพื่อน
เออ โอ้ยเดินครับผม บ้านผมมันเดินพี่น้องเอ้ย <laughs> บ้านผมจะเรียกว่าเดินนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผม วางวาง ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ